วัดกลางคลองวัฒนาราม อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรืออุโบสถสีม่วง สร้างมาตั้งแต่ปี 2428 หลังน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 2554 วัดเสียหายจึงมีการบูรณะครั้งใหญ่ โดยพระปลัดเอกลักษณ์ อภัสโร เจ้าอาวาสได้ริเริ่มลงมือทำเองเกือบทั้งหมด ภายในประดิษฐานหลวงพ่อโต อุโบสถสีม่วงสื่อความหมายถึงความสงบ ซุ้มฝั่งตรงข้ามพระประธาน เป็นพระพุทธเจ้า พระแม่ธรณีบีบมวยผม ใต้ซุ้มเป็นช้างนาราคีรี สื่อความหมายว่าพระพุทธเจ้าสยบช้างนาราคีรี พระแม่ธรณีเปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลไปยังต้นพระศรีมหาโพธิ์ การตกแต่งภายในเป็นเทคนิคแบบปูนปั้น ประดับด้วยโมเสกกระจกสีและเพชร เมื่อสะท้อนกับแสงไฟก็จะสวยงามระยิบระยับ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเดินรอบใต้ต้นศรีมหาโพธิ์เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ซึ่งโดยรอบผนังและฐานประธานก็สวยงามมาก ผนังด้านนี้มีรูปปูนปั้นพญานาค ส่วนอีกด้านเป็นดอกบัวมีสายน้ำไหล มีชื่อสกุลของผู้ทำบุญลอยนูนอยู่ พื้นอุโบสถออกแบบเป็นพื้นน้ำมีปลา ดอกบัว เทด้วยเรซิน และมีทางเดินดอกบัว เดินไปสู่พระประธาน ส่วนภายนอกอุโบสถยังสร้างไม่เสร็จ เชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาทำบุญกับทางวัดโดยสแกน QR Code สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้เลย ส่วนด้านนอกมีศาลาวัด ประดับประดาด้วยไฟสวยงาม และโดยรอบศาลาวัด มีพระพุทธรูปหลายองค์ให้เราได้สักการะบูชา นอกจากนี้ที่นี่ยังมีบ่อปลาคราฟ มีสวนหย่อมดอกไม้นานาพันธุ์ และทางเดินที่เดินไปสู่เจดีย์เก่าโบราณ ซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งมีพระประดิษฐานทั้งสี่ทิศให้เราได้สักการะ วัดกลางคลองตั้งอยู่ริมคลอง เป็นวัดสำคัญของท้องถิ่น แนะนำมาเที่ยวค่ะ